นี่ก็บิ๊กซีมินิของที่นครเวียงจันทน์นะ เรามาดูราคาที่ห้างบิ๊กซีมินินะครับ โอ้โห ราคาขาไก่นี่มัน 15,500 กีบ เรามาดูมาม่าจากของไทยนะครับ อันนี้ 8,500 กีบนะ 8,500 กีบ มาม่ารสอันนี้ก็ 8,500 กีบนะครับ อ๋อ ปลากระป๋อง 28,500 กีบ โอ้ พริกไทย พริกไทยนี่ 70,000 เลย 70,000 กว่านะครับ อันนี้ของที่ประเทศลาวนครเวียงจันทน์นะฮะ ลองดูน้ำมัน น้ำมันเกสรหรือมรกตนี่ก็ 71,500 บาท ของแก เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ 75,500 บาท ถ้าเป็นปักกิ่งอันนี้ 15,000 กีบนะฮะ กีบ ถ้าคาราบาว คาราบาว 11,000 กีบนะ 11,000 กีบ เลนี่ก็ 17,000 กีบ ตอนนี้ผมก็จะซื้อคาราบาวแดงกินนะครับ 11,500 กีบนะ 11,500 กีบ แล้วก็เราก็จะไปจ่ายเงิน ขอโทษครับ
ເອົາໄລ່ກ່ອນ. ເອົາໄປຈ່າຍກ່ອນແມ່.
อ๋อ ครับ
ເພາະວ່າເຮົາເລືອກ
ครับ
ໜຶ່ງ ສາມ
เท่าไหร่นะครับ
11,000
11,000 กีบนะ เมื่อกี้ขออภัย ขอถามนะ เมื่อกี้ทางนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ 11 กีบ
11,000
อ๋อ 11,000 อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ 11,000 ขอช่วย ขอ
อันนี้ 20,000
อ๋อ 20,000 โอเคครับ อ๋อ โอเค ขอบใจ ขอบใจ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขง ซื้อแล้วก็ต้องดื่มเลยสิครับ อันที่จริงเนี่ย <laughs> ก็ไม่อยากจะกินนะครับ แต่พอมันหิว หิวข้าว หิวข้าว แล้วมาเจอร้านอาหาร